ทั้งหลาย ได้มาถวายไว้ให้เขา คนทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาสักการะ ถือว่าเป็นของสำคัญประการหนึ่ง ในการรักษาพระศาสนาช่วยกัน ไม่ใช่เฉพาะพระญาติโยมทั้งหลายก็ช่วยกัน บำรุงบำรุงรักษาพระศาสนา ศาสนาจะมีอายุยืน ตลอดไปได้ก็อาศัยกำลังจาก ญาติโยมด้วยจากพระสงฆ์ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลที่เรากระทำนี่แหละจะเป็นการรักษา พระศาสนาไปในตัว ก็เหมือนกับทุกวันนี้แหละ เหมือนกับผลไม้เนี่ยโยมเหมือนกับทุเรียนนั่นแหละ พอมันจะมาถึงกรุงเทพมันก็มีเปลือก คงไม่มีใครเอาเฉพาะเนื้อทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรีมาถึงกรุงเทพก็คงไม่น่ากิน เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ไหว้พระการทำบุญถวายอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ล้วนเป็น การรักษาพระศาสนาไปในตัวด้วย เพื่อเป็นการเข้าถึงความดีอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้นก็อย่าไปว่า เพราะทุกวันนี้มันมี อะไรมากมายที่หาว่าทำอย่างนั้นเป็น สิ่งนอกศาสนา ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้รักษา ศาสนาของเราไปได้ อย่างที่โยม ท่านได้ช่วยกันกระทำอย่างนี้ละฉะนั้นก็ขออนุโมทนา ท่านทั้งหลายได้ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บก็ปรารถนา ประกอบสัมมาชีพอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ รับพรหน่อยนะ ยะถาวริวหาปุราปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติ สิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอยัญจะโคทักขินาทินาสังกามิสุปฏิทิตาทีกรตังหิตายสะ ทานโสภกปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาสกตาโอลาลาภรัญจะภิกขุนังอนุปตินัง ตุเมหิปุญญังปัสสุทังอนัปปกันติสพเพเตโรคาสพเพเตพยาสพเพเตอันตรายาสพเพเตตุนิมิตาสพเพเตวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุสัพพทา ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต